จ้าหวัดดีจ้าสุผู้สุคนมื้อนี้ยายยาสิพาเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้อง มาเบิ่งวิธีผัดเผ็ดเนาะจ้าเนาะผัดเผ็ดเนื้อจ้าพี่น้อง ใส่สามสิบจีบจ้า จ้าเฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันจ้าพี่น้องว่าเฮามีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงเนาะจ้าเนาะ ก็มีไอ้สามสิบจีบกับเนื้อจ้าแล้วก็พริกแกงเผ็ดจ้าพี่น้องแล้วมีผงชูรสจ้าน้ำตาลจ้า แล้วก็พริกไทยแล้วก็ไอ้น้ำปลา แล้วก็มีพริกจินดาซอยจ้าแล้วก็มีพริกไทยสดจ้าพี่น้อง แล้วก็มีไอ้โหระพาจ้า แล้วก็มีใบบักกูดฉีกฝอยจ้าพี่น้องจ้าเฮามาลงมือเฮ็ดเลยจ้า จ้าพี่น้องเฮามาเปิดไฟตั้งกระทะเลยจ้า เราเฮาเก่าพริกแกงลงจ้าพี่น้องพริกแกงเผ็ดเฮาจ้า พริกแกงเผ็ดเฮาลงขั่วเลยจ้ามื้อนี้ยายยาสิพาเฮ็ดสูตรไร้น้ำมันเลยจ้าบ่ใส่น้ำมันอีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง พริกแกงเผ็ดเฮาลง ขั่วจ้า เสียดายจ้าพี่น้อง เสียดาย ขั่วพริกแกงเผ็ดเฮาจ้าพี่น้องให้มัน ได้ที่เนาะจ้าเนาะให้มันหอมจ้า ให้เขาเจ้ามีกลิ่นหอม จ้าพี่น้องพอไอ้พริกแกงเฮาได้ที่แล้วจ้ามีกลิ่นหอมได้ที่แล้วเฮาก็เอา เนื้อลงเลยจ้าพี่น้อง เนื้อลงเลย เนื้อสามสิบกีบลงเลยจ้า ลงผัดจ้าพี่น้องผัดคลุกเข้าให้มันเข้ากันจ้า จ้าเฮาก็มาคั่วไปผัดไปจ้าพี่น้อง คั่วไปผัดไปจนกว่าว่าไอ้ สามสิบกีบสิสุกดีเนาะจ้าเนาะสามสิบกีบกับเนื้อเฮาสิสุกดีจ้าพี่น้อง ไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ปรุงเครื่องเลยจ้า ปรุงเครื่องเฮาก็ใส่อัน น้ำปลาเข้าไปจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาเข้าไปน้อยนึงจ้า อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันเสียนี่เพราะว่าพริกแกงเขามันมีรสเผ็ดเอ้ยรสไอ้ นัวอยู่แล้วจ้าพี่น้องพริกไทยลงไปจ้า แล้วก็ ย่าย่าใส่น้ำตาลน้ำด้วยจ้าใส่น้ำตาลซ้อนหนึ่งจ้าพี่น้อง น้ำน้ำตาลใส่ซ้อนหน่อยหนึ่งจ้าแล้วก็ผงชูรสจ้าพี่น้อง ผงชูรสหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง ก็มาตามด้วยพริกไทยเลยจ้าพี่น้องพริกไทยเม็ดจ้า แล้วก็พริกขี้ไอ้ชี้ฟ้าจ้าพี่น้อง คนจ้าพี่น้องหอมเตะดังทวนๆจ้าพี่น้อง เอาก็มาใส่น้ำหยอดน้ำลงไปก็ได้จ้าพอได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะ เอาก็มาใส่ไอ้ ไอ้ผักโหระพาลงไปจ้าพี่น้อง โหระพาที่เราเตรียมไว้จ้า โหระพาลงไป คนจ้าพี่น้องคนคนคนจ้า ย่าย่ามักโหระพาเนาะจ้าเนาะย่าย่าก็เลยใส่ผักหลายจ้าพี่น้อง ย่าย่ามักผักจ้า โหระพาลงไป คนให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง มา ย่าย่าว่าน้ำหน่อยเติมน้ำอีกนิดนึง คนไปเรื่อยๆจ้า จ้าพอได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง เราเฮาก็มาใส่อันนี้ลงเลยจ้าบาดนี้ ใส่ใบบักกูดจ้าใบบักกูดฉีกฝอยจ้าพี่น้อง ใบบักกูดฉีกฝอย เนาะจ้าเนาะแล้วก็ซีมเบิ่งจ้า ซีมเบิ่งว่ามันแซ่บมันนัวมันจางมันเค็มจำใดเนาะจ้าเนาะ อืมพี่น้อง หอมจ้าพี่น้องหอมหอม ย่าย่าว่าจางจ้าใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงก่อนจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องพอได้ที่แล้วเฮากับปิดแก๊สเลยจ้าวิธีแกงเผ็ดจ้าของเฮาก็จบลงแล้วจ้า แกงเผ็ดเนื้อเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า แกงเผ็ดเนื้อเนาะจ้าเนาะแกงเผ็ดเนื้อใส่โหระพาจ้าพี่น้อง ใส่โหระพาใส่ไอ้ เนื้อใส่สามสิบกีบเนาะจ้าเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ซับเรียบร้อยจ้าพี่น้อง เป็นไงจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า วิธีเฮ็ดไอ้ ผัดเผ็ดเนื้อเนาะจ้าเนาะใส่สามสิบกีบเฮาก็แล้วล่ะจ้าพี่น้องป้าจ้าไปกินพร้อมกันจ้าพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้าขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ